โอ้ เลอะ เลอะ มา มาหาพ่อมา มาหาพ่อมา มา มาหาพ่อมา มาหาพ่อมา ไม่ใช่ มาหาพ่อมา มา มาหาพ่อมา มาหาพ่อก่อน มาหาพ่อ เอ๊ะ มาหาพ่อมา มันพูดตามพ่อทำไม มาหาพ่อมา เดี๋ยวก็ออกตัวอีกหรอก ป๊าป๊า พ่อ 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 อะไรมาเนี่ย เด้ง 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 เอามา มา อันนี้มา มา มา เดิน มาเดิน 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 ดิ้ง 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 เอา มา ไป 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 ลุย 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 โอ้ย อะโมนี่
โอ้ เก่งจังเล
ย เยอะ อะไร อะไร ท่าอะไรของเขาเนี่ย ท่าอะไรของหนูเนี่ย ท่าอะไรของหนูเนี่ย ฮะ เยอะ โอ้ ចុះប៉ង លងតត តតកេង ម្លែងញ៉ាច ចាពីនេះ ចាពី ចាពី
พ่อตื่น พ่อตื่น เก่ง เขาเก่ง หาแมว หาแมว จ๊ะเอ๋
มา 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 มาหาพ่อมา มาหาพ่อมา มา โอ้ย โอ้ย ย สปริงอะ สปริงอะ นี่ อะ ดื้อ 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 อะ ดื้อ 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 อะ ดื้อ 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 เออ เออ เอา ไป เดี๋ยวนะ เอา ไป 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 โอ้ย ทำไม
ทำไมต้องออกข้างด้วยหนู
มันโค้ง มันจะไปชนเสา ไป
โอ้ เก่ง เก่ง ลูกเก่ง จ้า โอ้ย ปิดแล้ว